รับไว้ รับไว้
ยัด
ได้ ยัดเลย
เดิน
ยัดเลย
เดิน
ยัดเลย
เดินเลย
เฮ้ย ถ้าลูกแรกมึงตีได้ ลูกอื่นมึงตีได้แน่
ลูกนั้นลูกเดียวนะ ลูกนั้น
จริง ถ้ามัน 1-3 1-3 ต้องยุให้มันขึ้น
ไป ไป สวยนะ สวยนะ
ไปเลย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เน้นไหม เอ้ย
ถ้าพื้นไม่ลื่นนั่นสวยเลย
หายใจรดจมูกแล้วมึง
เอา เต็ม เต็ม
ขึ้นเลย
เต็ม เอ้ย เต็ม เอ้ย เต็ม เอ้ย ความจริงมันเสิร์ฟหนักได้เลย
ตามสองแต้มเอง กลัวอะไร นายกอะ สองแต้มเอง ลอยเลย ลอย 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 โอ้โห ลูกนี้สวย สวย
คล่องแหละ ก็ยังเหลืออีกน้อยเลยจ้ะ ตั้งแต่กว่าไม่โควิดนี่ ทีแรกโควิดก็ 3 ปี
แล้ว เข้ามา ลอย ลอยเลย ลอย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้ย ทำมวยมันทำได้เว้ย
มาแปะ มาแปะ ตกที่หัวนั่นแหละ
อย่าจะโม้
สวย
ได้นะ
มา มา มา
มาละเกี่ยวแล้ว
อยู่ อยู่
เอา เกี่ยวไป
ไป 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 เฮ้ย มั่วเปล่า ลูกนี้มั่ว 5-0 เราไปขึ้น 5-0 สู้ตั้งให้เพื่อนเล่นดี
บอลน้อย
ดี
บอลน้อย
ดี
บอลน้อย
เฮ้ย อยู่นะ จะบอกให้ เฮ้ย เฮ้ย ตายแน่
เฮ้ย
พันไหม พันไหม
ไม่พัน
ไป
ไปเลยมั้ง
ได้
เร็ว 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 เฮ้ย ครึ่งจังหวะ
ไม่เป็นไร ตั้งขึ้นเอาเท่ โทษจ้า โทษ โทษ โทษ
ในเมือง
มา
ไม่ผ่าน ตี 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 เรียบร้อย
วันนี้เป็นเด็กเมืองนะ
หนึ่ง
เต็มเลย
ร้อย ร้อย ร้อย
ไม่เต็มดี
ป่าฟาวแล้ว
โอ้ ไม่พอผม
ป่าฟาวแล้ว สาม
เปิดมังยก
เออ
ดูบอกว่าแต่เด็กโควิดนะ
หน้าแล้ว
เล่น ปล่อยรับเลย
หัวเล็กเกี่ยวแล้วมั้ง
มา เข้ามา ลอยเลย ถอย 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 ถอย
ไป ไป ไป
ลอย ลอย
เออ เออ เออ
ไปข้ามก่อนไป ได้ ได้ ลอย ลอย ห่าง ยอด เก้า ถอย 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 อยู่ ถอย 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 โอ้ย ติดบล็อก ติด ฝั่งนี้ เต็มเท้าเลย
โดนไปเยอะ
ไปหนึ่งแล้ว ดึง ทันเลย
ไปพี่ นายก
อย่ามั่วนะ มึงอย่ามั่วนะ ไป ถอย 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 เออ นั่นแหละ
กีบี้ออกเลย มาเร็ว ไปเลย บอลน้อย โอ้ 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 ลูกนี้เก็บช็อตได้นะ
พี่บอกแล้วอะ มีจังหวะตั้ง
นี่ 75 กิโล
เอาเลย ยกเลย ยกเลย
รับ
75 กิโล
เอา เอาบาเต้ นี่ นี่
โอ้ย หนักแน่น โอ้ สวยนะ
เห็นไหม
แรงนี่เรานะ
เชื่อพี่มัน มานะ
บังเปิด ยกเลยพี่ โอ้ย
นั่นเห็นไหม
สามเลยนะ
เออ
สวยมาก
เออ
ช้าไปอีกนะ ขึ้นช้านะ
เนี่ย
ขอ 3 เม็ด
เอาเม็ดแรก
เก็บ เก็บ ลูกมันชิว เก็บ เก็บ ยกมา
ขอดู ขอดู เหยียบครับ ต้องเตะ
ขอดู ขอดู ขอดู
จับคนหัวเป็ดอยู่
เออ ได้เบอร์
เนี่ยไปรับคนหัวเป็ดดูนะ
เลย
โอ้ย ไข่ก็แตกกันพอดี
ไปหมดเลย
เออ กูรู้ว่าตาย
ถ้ากลัวไม่ลงเบาแค่ก่อน นั่นแหละ จุกมันนั่นแหละ เออ
โอ้โห ยืด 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 นั่นแหละ ถ้าว่าลูกไปไกลมันมาเนี่ย
มาพี่ มาก่อนจ้ะ ไปเร็วโง่ พื้นละ พื้นละ สองลูกเลย คนเดียว ไม่เลื่อนเลยดัน
กินเป็นวัวเปล่า